สวัสดีครับผมมาอยู่กับผม Crypto Really และในวันนี้เนี่ยทุกคนครับผมเนี่ยก็จะมาดูข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการที่เจ้าตัว Baby Doge เนี่ยนะครับจะได้เข้ากระดาน Binance หรือเปล่านะครับเราจะได้เข้าวันไหนเดี๋ยวเราก็ลองมาวิเคราะห์แล้วมาดูกันดีกว่านะครับทุกคนแต่ก่อนจะไปดูเนี่ยเรามาดูกราฟทางด้านของเจ้า Baby Doge Coin แล้วกันนะครับ24 ชั่วโมงนี้ก็โอ้โหเป็นขาลงเลยนะครับผมสำหรับทางเจ้า Baby Doge นะครับอาจจะปรับฐานอยู่นะครับผมโอเคก็นะผมรอทุบอีกรอบนึงนะครับราคาอาจจะดีดตัวกลับไปนะครับ แต่นี่ก็ไม่ทุบนี่ยังลบ 15% เลยนะครับผมก็ถือว่าลงมาหนักพอสมควรเลยนะครับ นี่ครับผมลงมาหนักอยู่นะรอบนี้นะครับ แต่ก็ยังถือว่ากำไรนะครับผมใครหลายๆคนเนี่ยที่ถือมาตั้งแต่ช่วงนี้นะครับหรืออาจจะถือในช่วงนี้นะครับก็ยังถือว่าเป็นกำไรอยู่นะครับนี่ถ้าถือตั้งแต่วันที่ 4 นี้ก็กำไรนะครับผมก็ไม่ต้องกลัวเลยก็คือปล่อยนะครับโอเคนี่คือทางด้านของกราฟเจ้า Baby Doge Coin นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของทวิต Baby Doge Coin ดีกว่านะครับผมก็ได้ลองศึกษาข้อมูลมาเบื้องต้นแล้วนะครับแล้วก็ได้ยินข่าวนะครับโอเคก็ไปฟังมาไปอะไรมานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับทุกคน ที่บอกว่าจะเข้านะครับสำหรับทาง Binance เนี่ยนะครับอาจจะมีสิทธิ์เป็นไปได้นะครับความคิดผมคือเป็นไปได้นะครับที่จะเข้า อย่างแรกนะครับผมนี่นะครับก็เป็นทางของ BSC นะครับหรือว่า Binance Smart Chain นะครับผมก็ได้แชร์นะครับผมเกี่ยวกับ Baby Doge นะครับเป็นการที่ทำ all time high ใหม่นะครับก็โพสอย่างนี้ถามว่าเอ้ยโพสแค่นี้เนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่าเขาแบบว่าจะเอา Baby Doge เข้าในความคิดของผมนะครับก็คือโพสอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นแนวสนใจนะครับหรืออาจจะเป็นแค่ข่าวอันนี้เราก็สันนิษฐานไว้ได้นะครับหลายๆอย่างนะครับผม ผมนี่ก็สันนิษฐานไว้เขาอาจจะสนใจเหรียญนะครับผมของ Baby Doge Coin นะครับ ถ้าแบบว่าทุกคนลองคิดดูนะครับถ้าเอา Baby Doge เนี่ยนะครับคือตอนนี้มันเป็นเหรียญที่กระแสแรงถูกไหมถ้าเอา Baby Doge เข้าไปแล้วทำให้แบบว่ายังไงเดียคือ Binance เนี่ยมีเหรียญ Baby Doge เข้าไปปุ๊บแล้วเหรียญมันแบบว่ากระแสแรงแล้วคนเขาก็เข้ามาซื้อกันก็คือเหมือน Binance ก็ เขาเรียกว่าได้นะครับก็ได้อะเขาเรียกว่าได้เงินแบบยังไงดีปันผลหรือว่าอะไรนะครับผมก็ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะครับ ยังไงเขาก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเอาเจ้า Baby Doge เข้าไปเพราะว่าคนสนใจเยอะถ้ามาซื้อเนี่ยเขาก็เหมือนได้ส่วนต่างเยอะนะครับ Binance ยังไงก็อันนี้ก็เอาไว้เก็บไว้พิจารณานะครับอันนี้คือความคิดของผมเองนะครับ ก็อันนี้จะเป็นภาพอย่างแรกนะครับโพสต์เมื่อ 20 ชั่วโมงที่แล้วโอเคเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับทุกคน แล้วตอนนี้เนี่ยทุกคนครับเจ้า Baby Doge เนี่ยนะครับได้เข้ากระดานใหม่แล้วนะครับก็คือกระดานของ Coin เนี่ย CoinEx นะครับผมได้เข้ากระดานไปแล้วด้วยนะครับผมไปเป็นexchange ใหม่ที่เพิ่งเข้าไป นะครับสำหรับทางเจ้า Baby Doge เฮ้ยเริ่มเข้าไปทีละกระดานกระดานแล้วนะครับตอนนี้ โอเคเราเลื่อนลงมาดูเรื่อยๆดีกว่านะครับ นี่นะครับก็เป็นทวิตนะครับใครที่อยากจะติดตามเนี่ยนะครับก็มาติดตามได้นะครับผมทวิตชื่อ Baby Doge เลย โอเค เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นข่าวสารแจ้งครับแต่อังกฤษนี่ก็ผมไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวมันจะมีอยู่รูปหนึ่งนะครับที่ผมเห็นแล้วแบบว่าเอ้ยมีโอกาสที่จะเป็นเจ้า Baby Doge นะครับผมโอเคเลื่อนลงมานะครับ อันนี้อะไรนี่ โอ้ปิดเพลงนะครับผมโอเค เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่ก็มีแจ้งข่าวสารนะครับผม โอเค อะไรเนี่ย Baby Doge <laughs> นะครับนี่ครับผมเป็นรูปที่ผมเนี่ยอยากจะรู้เหมือนกันนะครับทุกคนลองสังเกตดู Binance เนี่ยเขาได้โพสต์เมื่อวันที่ 5 มกราคม เป็นรูปหมาปิดตามีส้ม2ลูกกับกระเป๋า Binance กระเป๋าเนี่ยอาจจะเปรียบเหมือน Exchange หรือว่าเป็นที่เก็บเงินก็คือ Exchange เนี่ยส่วนมากนี่ก็เป็นพวก Binance อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับก็แบบเหมือนกระเป๋าเก็บเงินของเราอะเอาเงินเข้าไปฝากไว้อะไรเงี้ยอาจจะหมายถึงอย่างนั้นนะสำหรับทางด้านกระเป๋าส้ม ถามว่าส้มเนี่ยผมก็คิดได้หลายแง่นะ แต่ว่าถ้ามันไม่มีอะไรกับส้มมันไม่น่าเอามาวางอาจจะเป็นวันไหว้ตรุษจีนอาจจะแบบว่าเจ้าหมาเนี่ยเข้ามา ตอนตรุษจีน อาจจะเป็นคำใบ้แบบนี้ก็ได้นะครับใครจะไปรู้ แต่ผมไม่รู้ว่าหมาตัวไหนนะเนี่ย <laughs> จะเป็น Baby Doge นะครับหรือจะเป็นตัวอื่นๆนะครับผมก็ไม่ค่อยได้รู้นะผมรู้แค่แบบ ของเขาเรียกว่าอะไรนะ หมานินจาอ๋อนะครับที่ผมเล่นนะครับก็ อันนั้นคือเพิ่งมาน่าจะไม่มีโอกาสเข้านะครับผมสำหรับทาง Binance ก็คือชินจานะครับอันนี้คืออาจจะไม่อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีชิสุนะครับอันนั้นก็ ยังราคายังไม่ค่อยแรงมากแต่ตอนเนี้ยที่เป็นไปได้อาจจะเป็น Baby Doge นะครับเพราะว่าราคาก็ค่อนข้างที่จะแรงนะครับ ก็เริ่มแบบมาแรงคนซื้อเยอะนะครับผม ตลาดคนถือเพิ่มขึ้นต่อวันเยอะมีการ burn เหรียญนะครับ ก็นี่ครับก็เป็นรูปที่ผมเนี่ยสงสัยมากๆว่าเอ้ย อาจจะเป็นไปได้แล้ว Binance เป็นคนโพสต์เองนะครับสำหรับภาพนี้ มีกระเป๋ามีส้มแล้วก็มีหมาเย็ดปิดตาด้วยโคตรเท่ นี่ครับก็นี่ฮะ เราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงครับทาง Binance เนี่ยจะเอาอะไรเข้ามาแต่ผมก็มีข้อสันนิษฐานนะประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้มีอะไรเยอะเพราะว่าผมเนี่ยก็คิดไว้แค่นี้แหละนะครับผม <laughs> ว่าแบบเอามาเขาเรียกว่ายังไงดีอะ สันนิษฐานแค่นี้นะครับผมข้อมูลที่ผมเห็นนะครับโอเคทุกคนก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับทุกคนที่มารับชมใครที่มีข้อมูลอะไรดีๆก็แบ่งปันได้หรือข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่ด้วยโอเคครับวันนี้ก็ไม่ได้ชักชวนให้ทุกคนนะครับหรือคนที่ดูเนี่ยมาลงทุนนะครับก็ควรจะศึกษาก่อนลงทุนโอเคครับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับผม